เอาน้องๆก่อนดีกว่า
น้องๆ
เอาน้องๆก่อนดีกว่าน้องๆ AF
ขายบัตรขายบัตรลูกขายบัตร
ถึงเวลาแล้ว
เรามาเล่ขายบัตรกันเถอะ
เป็นแค่จำนวนหนึ่งหน้าจอทีวีอีกเป็นเยอะครับเป็นแสนคนเลยครับเชิญครับ
เป็นล้านเป็นล้านอย่ามาแสน
เป็นล้านคนครับเชิญครับ
ร้านใช่ไหมครับ
พูดอะไรทิ้งท้ายหน่อยครับ
ค่ะ ก็สนุกแน่นอนนะคะ ติดตามชมด้วยค่ะ
ที่ไหนอะ
2-18 ตุลาคมนี้ที่ M Theater เพชรบุรีตัดใหม่ค่ะ
ก็จะมีตั้งแต่
ที่มีแต่ไปใช่
ก็จะมีตั้งแต่วันที่ 2 ตุลานะคะ เล่นรอบแรก แล้วก็จะถึงวันที่ 18 ก็ไม่ถึงวันที่ 18นะ
อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
แล้วอยู่คนละเมือง
15 รอบบัตรก็จะมีตั้งแต่ 800 ถึง 3,500 3,500 นี่อย่างที่บอกว่าจะได้สัมผัสนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เล่นไปเอาไม้มาแหย่
Meet and greet Meet and greet นะคะ
มี box set ด้วยเป็น box set นะครับ ข้างในเปิดมาจะเป็นวาซาบิอยู่ตัวนึง
หมกไว้
หมกเอาไว้
ซื้อบัตรที่ไหนครับ
ซื้อบัตรนะคะก็ที่
ปากซอย
www
ปากซอย
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะ
หมูทอดอะไรขีดขีดนะ
อะไรนะขีดขีดนะ
V
v-booking.com ค่ะ
มีขีดด้วย
V นี่ W W E
W E
booking com booking ตรงนี้ครับ
หรือว่าง่ายที่สุดก็เลยก็คือเข้าไปที่ www.rekhaifun.com spell ครับพี่ spell
REKHAIFUN ครับรายละเอียดทุกอย่างติดตามไปที่นั่นครับ
อยากได้สาระให้น้องนัทพูด
อะไรที่มีความรู้ให้พี่นัทพูด
ต้อนพูดอะไรหน่อยครับทิ้งท้ายครับ
F F
ก็มาสมรให้โมกันพอแล้วก็คืออย่างที่บอกไปรายละเอียดก็บอกไปแล้วแต่คือที่อยากจะบอกคือเป็นความตั้งใจนะครับตั้งก็พวกเราเองทุกคนครั้งนี้เราก็เป็นครั้งที่เราเต็มที่กับการละครเวทีจริงๆคือทุกคนทำด้วยใจแล้วก็ช่วงนี้ใกล้ถึงแล้วเราก็ซ้อมหนักกันแล้ว
นี่ทั้งหมดนี้เล่นโจโจ้สั่งมาแล้ว
ค่ะ
ละครเวทีมาหมดแล้ว
ประสบการณ์มาแล้วครับ
นอกจากทุกคนจะได้รับบทเพลงเพราะๆจากวงเฉลียงนะครับแฟนเพลงเฉลียงคือห้ามพลาดอยู่แล้ว แล้วก็นอกจากไม่ใช่แฟนเพลงเฉลียงด้วยคือทุกคนเลยแฟนคลับแล้วก็คนที่สนใจคนที่อยากจะฟัง
เวทีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่บทเพลงเพราะๆก็รับรองว่าได้ฟังเพลงเพราะๆมีตลกนะครับ สาระนะครับเศร้าซึ้งทุกรสชาติแน่นอนครับ แล้วก็ได้ข้อคิดดีๆกลับไปแน่นอนครับ
โอ้
ผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่พี่เหมียวครับ
ครับ
พี่เหมียวพูดเหมือนต้น บ้าใครจะพูดได้มากไปกว่านี้ก็นี่แหละค่ะว่าอย่างความบางคนอาจจะคิดว่าละครเวทีดูยากเวอร์ อันนี้พูดถึงกลุ่มแฟนๆนี่คงจะไม่พลาดอยู่แล้วใช่ไหม
ขอให้ลอง
ท่านอื่นๆให้ลองดูแล้วจะรู้ว่ามันสนุกนะฮะละครเวที จะมีมันแล้วต่อให้ไปดู หลายรอบเรื่องเดียวกันเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเขาเล่นไม่เหมือนกันหรือเล่นดีไม่ดีนะแต่ความรู้สึกมันจะมีความรู้สึกใหม่ๆทุกครั้ง ละครเวทีเนี่ยเมื่อดูแล้วมันจะเกิดความ ต่อกันอะ ระหว่างนักแสดงกับคนดูอะมันจะเป็นอารมณ์ที่ไม่เหมือนดูหนังดูทีวี อยากให้ไปลองดูสำหรับคนที่ไม่เคยลองลองสักครั้งมันต้องมีครั้งแรก คนที่เป็นแฟนละครเวทีแล้วคงไม่ต้องชวนกันมากตกลงจะขอบัตรไหมหรือว่าจะซื้อ ไม่เดี๋ยวพี่มีโควต้าพี่จะให้
บ้านสิญเจริญอุดหนุนครับ
พี่เข้าใจแต่ว่าพี่อยากให้ไปดู
ครับผม
ไป
แรกครับ
ผมว่าผมซื้อบัตร3,500ที่จะมี box set ที่มี
ไม่ต้อง bye bye เขานะ ไปดูแล้วไม่ต้อง bye bye เขา
พี่สางสางท้ายหน่อยครับ
ครับก็ จริงๆนะครับละครเรื่องนี้เป็นละครที่ จากที่ซ้อมจากที่ทำบทจากที่ทำงานมาช่วงหนึ่งแล้วเนี่ยบอกเลยเป็นละครที่ดีนะครับเป็นละครที่ดีเลยก็คือเป็นละครที่มีทั้งครบรสอย่างที่ต้นบอก ทั้งสนุกเฮฮาตลกแล้วสุดท้ายเนี่ยจบด้วยความประทับใจ แล้วก็อยากให้เปิดใจกว้างๆนะครับเป็นแฟนเฉลียงแฟน AF หรือเป็นแฟนใครก็ตามเปิดใจกว้างๆแล้วก็มาดูละครเรื่องนี้ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ2 ถึง 18 ตุลาคม
ครับ
จองบัตรที่ v-booking.com
ครับ
แน่นอนที่สุดครับในวงการบันเทิงมีต้นไม้มีดอกไม้ผุดขึ้นมาหลากหลายชนิดหลากหลายพันธุ์แต่นี่คือดอกไม้และต้นไม้แบบใหม่ครับ เพราะว่าเป็นการรวมตัวของ
ทำอะไรไม่
จะจบสวย
มากค่ะ
คนลุ้นไม่เราชอบเพราะนายจบได้ทุกครั้ง
เป็นการรวมตัวของต้นไม้ต้นใหญ่อย่างพี่เหมียวแล้วก็พี่สันครับและที่สำคัญต้นไม้
ต้นงิ้วพี่
ต้นงิ้ว
อย่ามาชม ความฝัน
เอาไป
จริงๆถ้ามีโอกาสได้ขึ้นจะดี มีแล้วลูก
ต้นไม้เหล่านี้ถูกแต่งเติมด้วยดอกไม้สวยๆใบไม้สวยๆจากน้องๆ AF ทุกท่านมารวมตัวกัน ถือว่าเป็นการรวมตัวของบริษัทใหญ่ Workpoint
ครับ
and
True Fantasy
True Fantasia
ก็โต๊ะกลมด้วยบริษัทของ
โต๊ะกลม
โต๊ะกลมนี่เคยทำละครเวทีมาแล้วเรื่องชายกลางนะครับชายกลางก็มีคุณโน้ตอุดมเล่น
ไปดูเปล่า
นะครับ
เขาไม่ให้ดู
เขาเล่าให้ฟัง
เขาเล่าให้ฟังบ่อยๆเรื่องหลังครับ
สนุกมาก พี่โน้ตเล่นดีมาก
ชายกลางก็สนุกนะครับ
พี่โน้ตเชิญยิ้มนะ
ไม่ใช่นะโน้ตอุดม
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศของวงการบันเทิงเมืองไทยที่น่าติดตามละครเวทีครับ เป็นสิ่งที่กำลังฮอตฮิตทีเดียว เป็นอรรถรสใหม่ที่ คุณผู้ชมก็ไปอุดหนุนกันคุณนาฝาข้างแล้วครับ ติดตามนะครับ เลขขายฝันครับ
บางคนเขาบอกว่าบัตรแพงอ่ะทำไงดีอ่ะ
เฮ้ยบัตรถูกจะตาย บัตรเท่าไหร่เนี่ย
เอางี้ ก็ขอแนะนำให้ยืมตังค์เพื่อน หรือว่าเอาบ้านไปค้ำ
เอาไปครับมีหลายใบด้วย
เอารถไปไว้ไฟแนนซ์แล้วซื้อ
รับรองว่าคุ้ม
คุ้มค่ะ
จะจบให้สมบูรณ์ก็ต้องจบแบบเพลงของละคร
เขายื่นไปให้ร้องไม่ต้อง test มันดังอยู่แล้ว
เอาเลขขายฝันก่อน เอา
เพลงแรกมีสัญญาณโทรศัพท์เข้า
ได้เราจะจบเพลงนี้ก่อนนะ
เดี๋ยวเรียกขายฝันก่อนเนาะ
โอเค
เอาร้องเพลงแรกใหม่